สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนนักศึกษาสาขาปกครองท้องถิ่นรุ่นที่ สิบเก้า วิทยาลัยชุมชนพิจิตรนะคะ ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาเช็คอินผ่านคลิปวิดีโอนี้ในทริป One Day Trip บางคลาน เมื่อเอ่ยถึงชื่อบางคลานทุกคนน่าจะคุ้นหูกันอย่างแน่นอนใช่ไหมล่ะคะ แล้วที่บางคลานนั้นมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ตามพวกเราไปกันเลยค่ะ ตำบลบางคลานอยู่ไม่ไกลจากวิทยาลัยชุมชนพิจิตรของเรานั่นเองนะคะ อยู่ในอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร เดิมนั้นตำบลบางคลานนั้น เป็นอำเภอบางคลานแต่มีการย้ายที่ว่าการอำเภอมาตั้งณฝั่งขวาของแม่น้ำยม ซึ่งอยู่ในท้องที่ตำบลโพทะเลเดิม จึงเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอโพทะเลส่วนอำเภอบางคลานนั้น ก็กลายเป็นตำบลบางคลานจนถึงปัจจุบันค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดน้ำบางคลานนะคะ ซึ่งอยู่บริเวณหน้าวัดบางคลานเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าข้างในตลาดเนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้างไปกันเลยค่ะ
และที่แรกที่เรามาถึงเลยก็คือตลาดน้ำบางคลาน ตั้งอยู่บริเวณหน้าวัดบางคลาน มีแม่น้ำพิจิตรไหลตัดผ่านระหว่างตลาดและวัดบางคลาน ภายในตลาดจะเป็นสินค้าแนวสตรีทฟู้ดในชุมชน เราก็ประเดิมท้องด้วยของหวานก่อนเลยนะคะ จากโรตีบังรอน มาถึงยังไม่ทันสั่ง บังก็ส่งให้เราก่อนเลยค่ะ แป้งโรตีจะมีความหอมจากใบเตยหวานฉ่ำ บังบอกว่ามีร้านบางร้านเดียวในพิจิตร เอาจริงๆก็ยังไม่เคยเห็นโรตีใบเตยเจ้าอื่นเหมือนกัน ก็น่าจะจริงอย่างที่บังรอนบอกนั่นแหละค่ะ ไหนๆก็เริ่มจากความหวานแล้ว เราก็หวานกันต่อกับโตเกียวพี่หนา เป็นรถพ่วงข้างที่ขายอยู่ในตลาดน้ำและขายประจำอยู่ในหมู่บ้านด้วยค่ะ
อร่อย
มาต่อกันที่ร้านหมูย่างต้มแซ่บ ตอนที่เราไปถึงเนี่ยต้มแซ่บหมดแล้วนะคะ แถมมีลูกค้าปาดหน้าไส้ย่างเราไปอีก ก็เลยได้ชิมหมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว ชิมจริงๆนะคะ ชิมพร้อมข้าวเหนียวจุกๆไปเลยค่ะ เดินไปอีกนิดเราก็บังเอิญไปเจอกับท่านนายกเทศมนตรีตำบลบางคลาน พันตำรวจโทพิเชษฐ์หลายพันธ์ เราได้โอกาสเชิญท่านมาสัมภาษณ์ถึงความเป็นมาของตลาดน้ำบางคลาน ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับท่านนายกวิเชษฐ์หลายพันธ์นะครับ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางคลานนะครับ วันนี้ท่านให้เกียรติมาแนะนำชมตลาดน้ำบางคลานของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะให้ท่านแนะนำนะครับว่าความเป็นมาและพัฒนาการของตลาดน้ำบางคลานเป็นมาอย่างไรนะครับ
อ่าตลาดน้ำบางคลานของเราเนี่ยเราก่อสร้างมาเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับผม
นะฮะก็ก็ขนาดนี้ก็ปีกว่าแล้ว อ่าเหตุที่เรามีตลาดน้ำบางคลานเนี่ยเนื่องจากเรามีวัดบางคลานหรือวัดที่รามวัดหลวงพ่อเงิน นะฮะซึ่งเป็นวัดที่อ่าชาวบ้านอ่าส่วนใหญ่จะรู้จักแล้วก็เคารพนับถือศรัทธาหลวงพ่อเงิน แล้วก็มาเที่ยวที่วัดเนี่ยอ่าปีนึงจำนวนหลายหลายพันหลายหมื่นคน นะฮะเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราทำยังไงจะมีตลาด รองรับ นักท่องเที่ยวด้วย เราก็เลยคิดทำตลาดตรงริมฝั่งตรงข้ามกับวัดเนี่ยเพื่อให้คนมาเที่ยววัดแล้วก็ข้ามมา ดู ชาวบ้านที่ ประกอบอาชีพค้าขาย ในในในตำบลบางคลานเนี่ยได้ ดูวิถีชีวิตของเขาว่าเขามีการค้าขายมีอะไรอย่างไร นะฮะ จึงได้เกิดตลาดนี้ขึ้นมา
ในขณะที่สัมภาษณ์ท่านนายกก็ได้พาเราเดินชมบรรยากาศในตลาดน้ำ และท่านนายกฝากถึงนักท่องเที่ยว ชาวบ้านในชุมชนและใกล้เคียง มาช่วยกันสนับสนุนและมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนพัฒนาตลาดน้ำไปด้วยกัน ตลาดน้ำบางคลานจะเปิดทุกวันศุกร์ช่วงเย็นไปจนถึงค่ำ จะซื้อกลับบ้านหรือนั่งทานริมแม่น้ำ ชมกิจกรรมและบรรยากาศยามเย็นก็ฟินไปอีกแบบ ขอบอกว่าบรรยากาศยามเย็นตรงนี้เนี่ย ฮีลใจนักศึกษาอย่างพวกเราเป็นที่สุดเลยค่ะ หลังจากเดินชมตลาดน้ำเราก็ได้เวลาเข้าที่พัก วันนี้เราได้รับการสนับสนุนที่พักจากเรือนปั้นหยี และอาหารแสนอร่อยจากร้านบานม บรรยากาศในที่พักตกแต่งด้วยโทนสีขาวละมุนตา เหมาะแก่การพักผ่อนชาร์จพลัง สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ถือกระเป๋าใบเดียวก็สามารถเข้าพักได้เลยภายในบริเวณที่พักมีคาเฟ่ชื่อร้านบานมไว้บริการ มีเครื่องดื่มและเมนูอาหารที่หลากหลาย เมนู signature ที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือสเต็กและเจ้าถุงทอง แต่เอาจริงๆแล้วนะคะ คือทุกอย่างของร้านบานมเนี่ยอร่อยทุกเมนูโดยเฉพาะชากาแฟที่มีรสชาติเข้มข้นเป็นเอกลักษณ์ ถูกใจสายคาเฟ่อย่างแน่นอนเลยค่ะ ถัดจากร้านบานมก็เป็นร้านสะดวกซื้อมีของใช้ขนมนมเนยไม่ต้องออกไปซื้อไกล เดินไปอีกสองก้าวก็จะเป็นร้านรูมเก้าเจ็ดไว้นั่งชิลยามค่ำคืน เอาใจสายชอบดื่มสายชอบฟังเพลง เหมาะกับการนั่งเมาท์มอยกับเพื่อนฉ่ำๆ คอนเซปต์การตกแต่งก็จะเป็นแนว loft ดิบๆ ผสมผสานไม้กับเหล็ก เข้ากับบรรยากาศในยามราตรีอย่างลงตัว การที่ได้มาเข้าพักในเรือนปั้นหยีในทริปนี้เนี่ยนะคะ เรียกได้ว่ามาพักผ่อนกาย พักผ่อนใจ สะดวกสบาย ครบจบในที่เดียวเลยค่ะ หลังจากที่เราชาร์จพลังร่างกายจนเต็มที่แล้ว เราก็ได้เวลาออกสำรวจพื้นที่บางคลานนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ในทริปนี้เราก็ได้เชิญพี่ยศ พี่ยศก็คือเจ้าของที่พักเรือนปั้นหยีนั่นแหละค่ะ จะมาแนะนำเส้นทางและเป็นไกด์ให้กับเรา และดรธัญธรตันโน หรือว่าอาจารย์โอ อาจารย์ประจำวิชาชุมชนแห่งความยั่งยืน แล้วก็อีกท่านนะคะ พี่สรัญยูหรือพี่ยู เจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์กอกล้วย จะมาอำนวยความสะดวกและร่วมทริปไปกับเราด้วยค่ะ วันนี้เราจะใช้จักรยานในการสำรวจและท่องเที่ยวไปในชุมชน ส่วนใครที่มาพักที่เรือนปั้นหยี ที่นี่เขาก็จะมีจักรยานไว้อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ ออกมาหน้าร้านบานมเลี้ยวขวาไปประมาณ ห้าสิบ เมตร ก็จะเจอสามแยก ก็จะมีตลาดเช้าเล็กๆนะคะ ที่นี่ก็จะมีร้านชากาแฟ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ ตามแบบฉบับตลาดเช้า แต่สิ่งที่เรารอคอยเลยก็คือร้านนี้เลยค่ะ ร้านพี่สอนสลัดโลที่อร่อยที่สุดในสามโลก รู้สึกว่าวันนี้พ่อค้าจะมาตั้งร้านสายนะคะเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงมาสาย พ่อค้าก็หน้าตาคุ้นๆอยู่ อืม ก็เอ๊ะๆนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเคยเจอที่ไหน แต่ยืนยันได้เลยว่าสลัดโลร้านพี่สอนเนี่ย อร่อยสดกรอบ รับประกันคุณภาพจากสวนผักไฮโดรโปนิกบางคลานฟาร์ม ที่พี่แกเป็นเจ้าของนั่นแหละค่ะ ใครที่สนใจผักไฮโดรโปนิกก็ติดต่อพี่สอนได้ที่เพจ Facebook บางคลานฟาร์มได้เลยค่ะ ต่อจากตลาดเช้าเราก็ปั่นไปสักการะพญาโคตบองเทวราชผู้สร้างเมืองพิจิตรที่เมืองเก่านครชัยบวร ตรงนี้เราจะต้องย้อนกลับไปผ่านหน้าร้านบาร์นม และผ่านที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าบ้านวังตะโก ซึ่งตรงนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้ธนาคารขยะ แต่วันนี้ผู้ใหญ่โจ้สุดหล่อของเราติดภารกิจ เลยไม่ได้แวะทักทายกัน เลยขอฝากความคิดถึงผ่านคลิปวิดีโอนี้เลยแล้วกันนะคะ จากนี้เราก็ได้เวลาไปแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดพิจิตรกันแล้วนะคะ นั่นก็คือวัดหิรัญญาราม หรือว่าวัดบางคลาน หรือที่ชาวบ้านในชุมชนเรียกว่าวัดวังตะโก วัดบางคลานเนี่ยตั้งอยู่ตรงหน้าเทศบาลตำบลบางคลาน โอบล้อมด้วยแม่น้ำพิจิตรเก่า เป็นวัดที่หลวงพ่อเงินพุทธโชติสร้างขึ้น เกจิอาจารย์ที่ชาวไทยรู้จักและเคารพนับถือศรัทธา สิ่งที่น่าสนใจของวัดบางคลานก็คือพิพิธภัณฑ์นครชัยบวร ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์รูปมณฑปสองชั้น ชั้นบนด้านหน้าเป็นวิหารหลวงพ่อเงิน ภายในประดิษฐานหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อเงิน ยอดพระเถราจารย์แห่งเมืองพิจิตร หุ่นขี้ผึ้งมีความประณีต ประดุจว่าท่านยังมีชีวิต ส่วนด้านหลังจะเป็นวิหารเช่นกันนะคะ ตรงนี้ประดิษฐานรูปหล่อเท่าองค์จริงหลวงพ่อเงิน ซึ่งรูปหล่อองค์นี้หล่อขึ้นตอนที่หลวงพ่อเงินยังมีชีวิตอยู่ ด้วยอิทธิคุณและความศักดิ์สิทธิ์ที่แผ่กระจรไป เป็นที่ล่ำลือกันไปไกลในสมัยนั้น จนถึงขนาดเสด็จในกรมกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ก็ยังเสด็จมาเยือนที่วัดบางคลาน เพื่อขอฝากตัวเป็นศิษย์ร่ำเรียนวิชา เพราะปฏิทาอันดีงามและวิชาอันเข้มขลัง ทำให้ผู้คนหลั่งไหลมามนมัสการหลวงพ่อเงินพุทธโชติ ผู้เป็นอาจารย์แห่งบูรพาจารย์ไม่ขาดสายกันเลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือพระพุทธรูปปางมารวิชัย ในสมัยอยุธยาตอนปลาย เป็นพระพุทธรูปที่มีพระพุทธลักษณะที่งดงาม มีสภาพสมบูรณ์เป็นอย่างมาก จัดแสดงคู่กันกับงาช้างเพื่อเสริมบารมีองค์พระ ขอแนะนำนักท่องเที่ยวมาสัมผัสความงดงามขององค์พระ สัญลักษณ์แห่งความศรัทธาด้วยตัวเองสักครั้งนะคะ ในส่วนชั้นล่างของมณฑปเป็นพื้นที่จัดแสดงโบราณวัตถุต่างๆ เช่น พระพุทธรูป พระพิมพ์ เครื่องปั้นดินเผา ข้าวของเครื่องใช้โบราณต่างๆ ที่มีอายุเก่าแก่นับพันปีกันเลยทีเดียวค่ะ ภายในบริเวณวัดก็จะมีโซนตลาดเล็กๆให้ชาวบ้านในชุมชนนำสินค้ามาจำหน่าย อาทิเช่นสินค้าเกษตรในชุมชน ขนมท้องถิ่นที่เห็นก็จะเป็นขนมข้าวโป่งนะคะ ผลิตภัณฑ์แฮนด์เมด อาหารเลี้ยงปลา หรือใครที่กำลังหิวตรงนี้ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านเครื่องดื่มให้เราได้นั่งทานกันค่ะ หลังจากสักการะหลวงพ่อเงินกันแล้ว ก็อย่าลืมมาอุดหนุนสินค้าชาวบ้านในชุมชนกันนะคะ เดินทางกันต่อค่ะ ที่ต่อไปที่เราจะไปนั้นก็คือศาลเจ้าบางคลาน ตรงนี้เราจะต้องปั่นไปทางหน้าวัดเลี้ยวขวาลัดเลาะไปตามแม่น้ำพิจิตร ปั่นไปไม่ไกลเราก็จะเจอศาลเจ้าตั้งอยู่ด้านซ้ายนะคะ เป็นศาลเจ้าพ่อกวนอูและเจ้าแม่ทับทิม ซึ่งอยู่คู่กับชาวบางคลานมายาวนาน พี่ยศเล่าให้เราฟังว่าศาลเจ้าบางคลานเกิดขึ้นเป็นเวลานานมากกว่าร้อยปี สันนิษฐานว่าน่าจะมาพร้อมกับการอพยพของคนไทยเชื้อสายจีน ที่มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ชุมชนบางคลาน ศาลเจ้าตรงที่เรายืนอยู่นี้นะคะ สร้างขึ้นมาใหม่ ทดแทนศาลเจ้าหลังเก่าที่อยู่ใกล้กันที่มีสภาพเก่าทรุดโทรม ด้านในศาลเจ้าก็จะมีเจ้าพ่อกวนอูและเจ้าแม่ทับทิมประดิษฐานอยู่บนแท่นนะคะ ที่นี่จะมีพิธีไหว้ขอพรเจ้าพ่อเจ้าแม่ เทศกาลกินเจ และการทำบุญตามวัฒนธรรมของคนไทยเชื้อสายจีน เป็นประจำทุกปี ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คนไทยเชื้อสายจีน ชาวชุมชนบางคลานได้มาพบปะทำกิจกรรมร่วมกัน ตรงหน้าศาลเจ้าเป็นจุดบรรจบกันของแม่น้ำยมและแม่น้ำพิจิตร ซึ่งเป็นปลายสายสุดท้ายของการเดินทางแม่น้ำพิจิตร ที่มีต้นน้ำแยกมาจากแม่น้ำน่านบ้านวังกะดีทอง คดเคี้ยวไหลผ่านอำเภอเมือง อำเภอโพธิ์ประทับช้าง และอำเภอตะพานหิน มาบรรจบกับแม่น้ำยมที่ตรงหน้าบริเวณศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่บางคลาน อำเภอโพทะเล ตรงนี้เลยค่ะ ในอดีตตรงนี้เป็นท่าน้ำจุดรับส่งผู้คนและสินค้า เป็นแหล่งเศรษฐกิจการค้าการขาย เป็นเส้นทางคมนาคมทางน้ำ และที่สำคัญ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เสด็จในกรมกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ทรงเสด็จมาที่วัดบางคลานด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าวิถีชีวิตจะถูกปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลา แต่แม่น้ำทั้งสองสายนี้ก็ยังทำหน้าที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนทั้งสองฝั่งแม่น้ำไม่เปลี่ยนแปลงเลยค่ะ ออกจากศาลเจ้าเลี้ยวขวาไปไม่ไกลก็จะเจอสะพานข้ามแม่น้ำยม ชื่อว่าสะพานเงินรัตนวิสุทธิ์ เล่ากันว่าสะพานแห่งนี้สร้างขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านในชุมชน เพื่อเชื่อมต่อไปยังวัดคงคารามที่อยู่อีกฝั่งของแม่น้ำ สะพานแห่งนี้จึงเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีของชาวบ้านบางคลาน จึงมีอีกชื่อที่เรียกกันว่าสะพานลาดประชานุสรณ์ บรรยากาศบนสะพานก็จะเห็นแม่น้ำยมและแม่น้ำพิจิตรไหลมาบรรจบกัน บนสะพานก็จะมีชาวบ้านข้ามไปข้ามมากันอยู่ตลอดเลยนะคะ เปรียบเสมือนการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีของชาวบ้านทั้งสองฝั่งแม่น้ำและชุมชนใกล้เคียงนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราชมบรรยากาศบนสะพานราชประชานุเคราะห์กันแล้ว เราก็จะย้อนกลับไปที่พักกันแล้วนะคะ ระหว่างทางที่เราปั่นกลับก็จะเห็นวิถีชีวิตชาวบ้านในชุมชนที่เรียบง่าย ยังได้สัมผัสรอยยิ้มและการต้อนรับที่อบอุ่น พวกเราตัวแทนนักศึกษาสาขาปกครองท้องถิ่นรุ่นที่ สิบเก้า วิทยาลัยชุมชนพิจิตร ขอเชิญทุกคนมาสัมผัสวิถีชีวิตใกล้ชิดชุมชน ให้ร่างกายและจิตใจได้พักผ่อน ลองใช้ชีวิตให้ช้าลงดูสักวันนะคะ แล้วคุณจะหลงรัก ชุมชนแห่งความยั่งยืน ชุมชนบางคลาน สวัสดีค่ะ